カッターどこやったっけ？
สวัสดีครับอยู่กับผมบอยนะครับ เสียงเบาไปหรือเปล่า โอเคครับอยู่กับผมบอยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Blade Ball นะครับ ซึ่งมันอัปเดตสกิลใหม่เข้ามาก็คือตัวนี้ นี่ Flash Counter นั่นแหละครับ Flash Counter ซึ่งสกิลเนี้ยจะ ใช้ได้แค่ตอนที่ศัตรูหรือคนอื่นตีบอลมาใส่เรา นะ ก็คือตีมาใส่เราแล้วเราก็ใช้สกิลนี้นะ ถ้าเป็นบอลเกิดเล็งเราเราจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องให้คนอื่นตีใส่เราก่อนเราถึงจะใช้ได้นะอ่ะ คือสกิลที่ผมอัพเต็มแล้วแหละ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเท่นะ สกิลนี้มันจะวาร์ปไปหาคนที่ตีบอลมาหาเราใช่ไหมแล้วมันก็จะยังไงอ่ะมันจะพยายามที่จะ stun คนนั้นมั้ง น่าจะ stun คนนั้นและทำให้คนนั้นตายฮะ แล้วทำไมกูกดไม่ติดวะโอเค บอลเกิดจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยใช้ไม่ได้ ต้องให้คนอื่นตีบอลใส่เราถึงจะใช้ได้นะครับผม วบ อุ้ยยัง ตุ้ม กดอัดยังวะโอเคกดอัดอยู่ <laughs> น้อยยังไม่กด เอ้าเอมินตายแล้วไม่นะ บอลแม่งไม่มีใครตีใส่กูเลยเศร้าแต่ เอ้าใช้อยู่ดีๆก็ใช้ได้เหรอโอ้โหเสีย cooldown ฟรีเลย cooldown นานด้วยนั่นน่ะ cooldown ก็พอใช้ได้อยู่มันไม่นานจนเกินไป ใส่ริปเปอร์นี่มันอยากโดนแบบเล็งผมอย่างเดียวเลย ริปเปอร์ข้าง ตูมนี่ไงข้างหลายตายห่า ดูนะ เดี๋ยวคนนี้เล็งผมครับเล็งผมดู โดนนี่ไง บอลมันจะเด้งสองรอบนะครับ ถ้าจะไม่ผิดจะ stun ก่อนแล้วค่อยเด้ง ไม่เดี๋ยวจะเด้ง stun ให้เรากดไว้อะ โอเค เรียบร้อยนี่มันจะเด้งสองรอบนะใช้ปุ๊บให้กดคลิกทันทีเลยนะถ้าจำไม่ผิด ไหนละ เป้า ตายไป ถือว่าเป็น ability ที่ เท่ชิบหายเลย ปึ๊บชั่วนี่ไงตายเรียบร้อย แต่ตอนใช้ก็ระวังระวังด้วยนะเพราะบอลอาจจะเด้งมาหาเราอีกรอบ ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะฉะนั้นตอนใช้เนี่ยให้กดคลิกซ้ายค้างไว้เลย ใครมันอยู่บนต้นไม้ เรียบร้อยเอบินตายอีกแล้ว นี่มันอยู่บนต้นไม้ เอา เดี๋ยวตีใส่มันแล้วกัน เอา อ๋อ เล็งฉันอ๋อไม่เล็งเล็งฉันปัง ตายฮะ skill โคตรโกงอ่ะ โอ้โหผมชอบอ่ะผมชอบ skill นี้ เอ้าโดนหยุดบอลอีกแล้ว ปุ้ง ปุ้ง เรียบร้อยคนบนต้นไม้ตายหาไปละ จัดไปทีนี้เหลือ3คนละเดี๋ยว Standoff อีกไม่นานนี้ อุ้ยบอล lag บอล lag ช่วงนี้เกมลิง lag อยู่นะครับระวังกันด้วยบอลเดี๋ยวนี้มัน lag ได้ เกมมันรู้สึกว่าจะมีระบบขัดข้องอะไรเล็กน้อยถึงปานกลาง ทำให้บอล lag นะครับ โอ้ยเอาละตัดออกตัดออก เดี๋ยวจะไปเล่นในโหมดอื่นนะครับ เอาละครับ เรามาลองใช้ในโหมด Shulker กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร Shulker นั้นนะครับ Shulker ดูสิมันจะเล่นง่ายขึ้นไหมมันจะตีบอสได้ง่ายไหม อุ้ยนี่แหละจะไม่ง่ายเพราะไอ้คนใช้ skill เฮี้ยนี่แหละ skill ใบเนี่ยใบ skill แย่มาก เห็นไหม เหนื่อยเถอะ นะ ไอ้นี่ก็ใบ skill จังเลยกูจะได้ใช้ไหมเนี่ยปะโถเว้ย ตีไป เฮียตายฮะ บอสนี่กากจริงๆเลยยังไม่ได้ใช้เลยปะโถ เอาไป เล็งบอสอีกแล้ว ตายง่ายจังวะโอ้ กูมาเล่นโหมดนี้ยังไม่ได้ใช้เลย เอาปะโถเอ้ย โอ้ยไอสัตว์ไอ เชนี่ ฆ่ามันดิ อยากให้แม่งตายตายแบบไอ้เหี้ยแม่งใบ้ skill เหี้ยอะไร โอ้ยมึงไม่เล็งกูวะ เล็งกูเธอ เออ โอ้ยเหี้ยมันตีได้สองรอบ มันแค่ทำให้รู้สึกตกใจเฉยๆ แสดงว่า skill มันไม่ได้ stun แต่ก็แค่ทำให้ตกใจแล้วแบบกดไม่โดนอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันตีได้สองรอบ โอเคได้ใช้กันนี้เราเปลี่ยนโหมดดีกว่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมดที่ของ1-1นะของ 1v1 ก็คือโหมดดวลกันนั่นเอง ซึ่งเจอคนไทยอายุ 12 ขวบนะครับ เอาละผมจะใช้ skill นี้ทำการตีตูดเขานะครับ มันดูสิว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ ไป เราตีเล่นๆไปก่อนนะครับ โอ้ย lag ไอเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าผม lag เออผม lag ไอ้เหี้ยเขาใช้เหมือนกันว่ะโอ้โถ ทำคอนเทนต์เดียวกันวะเนี่ย แล้วกู lag ชิบหายเลย เรียบร้อยตาย ไม่ได้กินฉันหรอก ตอนนี้ฉันอ่าน skill นี้ออกแล้ว เรียบร้อย <laughs> โดนกลับแม้โดนกลับ โดนเล่นกลับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สู้ไม่ได้หรอก มาสิ มาสิ นี่ไง นี่ไง โดน <laughs> GG แล้วก็ออกเลย เอาละครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผม ก็เนี่ยแหละครับ skill นี้ครับผม skill นี้จะทำให้ศัตรูตกใจเฉยๆ แล้วเราก็จะ warp เข้าไปใกล้ๆนะครับผม ซึ่งตีบอลเนี่ยมันยังตีได้เหมือนเดิมนะศัตรูยังตีได้เราแค่ต้องระวังตัวเข้าไว้เวลาเราใช้ ก็คือเรากดปึ๊บมันจะ warp ไปหาศัตรูในระยะประชิด ให้เรากดคลิกไปเลยไปได้เลยอ่ะเออ ซึ่ง skill ค่อนข้างเท่นะ ไปลองเล่นกันได้นะผม ราคาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยหมื่นกว่าๆโอเค บ๊ายบาย